คืนนี้เราจะกลับไปพูดคุยกับหนูดีวนิษา เรซหลังจากที่เราไม่ได้คุยกับเธอมาสี่ปีเต็ม ครั้งล่าสุดที่เราได้คุยกับเธอเรื่องสมองมีคนแชร์คลิปนั้นเยอะมากคืนนี้เราจะมานำเสนอเรื่องที่ทุกคนพูดถึงแต่น้อยคนนักที่จะเข้าใจอย่างแท้จริงว่ามันคืออะไร เล่าอย่างนี้ดีกว่าเราจะมามองการนั่งสมาธิแบบเป็นสินค้าที่สำหรับวู๊ดดี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบในยุคสมัยนี้เลยก็เหมือนกับ Airplane Mode ไอ้มือถือหรือว่าร่างคุณก็จะไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น
หนูดีมองว่าเป็น product ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนดีจะขายคอร์สเรียนว่ายน้ำก็ได้ เราจะต้องว่ายน้ำเป็นก่อนที่เราจะต้องว่ายน้ำจริงๆ เวลาที่เราสอนเด็กคนจะถามว่าสอน baby ให้ป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิด เมื่อเช้านี้เพิ่งจัดรายการวิทยุไป
ครับ
เอ่อ nursery crime ล่วงละเมิดเด็กในวัยเตรียมอนุบาล
หืม
เอาง่ายๆเลย อวัยวะในร่างกายเด็กอะไรที่ใครข้างนอกจับไม่ได้ เด็กที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะขอให้เก็บความลับ ความลับที่เก็บได้อย่างเดียวคือแม่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อ
อืม
แต่ความลับอื่นๆหนูต้องบอกแม่หมด
อายุเท่าไหร่ครับที่เราต้องเริ่มสอนเด็ก
ทันทีที่เด็กพูดได้ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะ อวัยวะเช่นอวัยวะเพศเด็ก ไม่ต้องไปตั้งชื่อเล่น
คำอะไรที่
คำจริงๆเลยค่ะ
จู
จิ๋มอย่าตกใจนะ นี่เป็นโรคครูอนุบาลนะ
ไม่ ไม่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 เราเข้าใจหนูดีพูดคำว่าจิ๋มไม่ผิดพูดคำว่าจูได้ไหม
อย่าตกใจโอเค ไม่ผิด ได้จู
โอเค รับประกันว่าดูเสร็จแล้วคุณจะอยากนั่งสมาธิและทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขอย่างแน่นอน นอกจากนั้นเราจะไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ผมเจอเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วไม่คิดแล้วครับว่าจากวันนั้นมาถึงวันนี้เขากลายเป็นเจ้าของอาณาจักรตำมั่ว ร้านอาหารแนวอีสานที่โด่งดังมาก วันที่เปิดวันแรกคนเต็มไหม
สามโต๊ะครับ
มันคงมีความรู้สึกแล้วสิว่าเอ๊ะฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าถ้าสามโต๊ะ
เออไม่ฮะพอดีเราทำ business ผมเขียน business plan ผมทำ media plan ด้วยเรารู้ว่าการที่สร้างแบรนด์ใหม่ผมไม่ได้ refresh แบรนด์ผมไม่ได้อิงร้านเดิมของแม่ที่มียี่สิบกว่าปีแต่ผมเลือกที่จะสร้างแบรนด์ใหม่กลุ่มเป้าหมายใหม่เรารู้แหละว่าเวลาทำธุรกิจเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยด้วยการไม่มีเงินทุนในการโฆษณา โอกาสที่คนจะมาลองมันน้อยแต่ผมกลับใช้โอกาสกับสามโต๊ะนั้นเนี่ยให้เขาไปพูดต่อหมายว่าผมมีเวลา take care สามโต๊ะนั้น แล้วผมก็รอคอยอย่างเงี้ยหกเดือน
อ่าอันนี้คือ
ก็คือเมนูออกใหม่เพิ่งเพิ่งออกเดือนนี้เลยนะครับคือตำปูปลาร้าทะเล นะครับก็คือ สูตรเด็ดของเราคือตำปูปลาร้าแต่คราวนี้ตำปูปลาร้าทานแบบหวานๆเนี่ยมันก็มันก็เลี่ยนเราก็อยากให้ให้ทานแบบสไตล์อีสานดูบ้างนะครับของทะเลสดๆคลุกกับ น้ำส้มตำที่รสจัด
ก้าวต่อไปของตำมั่วคืออะไร
ปีนี้ก็อยากจะลองไปนอกอาเซียนดูบ้าง
ครับ
การที่ทำธุรกิจเนี่ยบางทีการมองเพื่อนมากเกินไปมันก็ทำให้เราเดินช้าหน้าที่ของผู้นำ
ครับ
คือวิ่งให้เร็ว
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
วันนี้ตำมั่วไปไกลมากครับ แต่ความไปไกลของตำมั่วนั้นมันอยู่ที่เจ้าของคนคนนี้แหละครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นคนไม่ธรรมดาคืนนี้ครบรสครับห้ามพลาด หนูดีวนิษา เรซเป็นผู้หญิงที่ผมหลงรักมานานครับย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว เราได้เจอกับเธอและสัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับเรื่องของสมองจริงไหมครับที่รอยหยักของมนุษย์บางคนเนี่ยเยอะ กว่าบางคน
คำตอบคือว่ารอยหยักไม่มีผลกับความฉลาด
Episode ที่แล้วเรื่องสมองเนี่ยที่คนยังแชร์คลิปอยู่เนี่ยมีเรื่องไหนไหมที่คนชอบมากจากวันนั้นและยังคงถามหนูดีมาถึงวันนี้
ถามเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรื่องของการเรื่องความจำเรื่องความกลัวเรื่องความกลัวต่างๆนานาก็จะโดนถามแต่คำถามนะไม่น่าเชื่อในปัจจุบันที่คนถามเยอะที่สุดอันนึงนะคะ ค้นหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครอะไรยังไง
หมายความว่าไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่บนโลกนี้เพราะอะไร
หรือว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ใช่หรือไม่ใช่ก็จะเป็นคำถามในเชิงนั้นแต่จริงๆมันก็ตอบได้ทั้งในเชิงอาชีพเรื่องการเรียนเรื่องการทำงานใช่ไหมคะแล้วก็ในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าตัวตนมีจริงหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งในเชิงศาสนามีหลายหลายสิ่งที่เราคุยกันได้
ถ้าเกิดว่าเราตัดอาชีพเราออกไปเช่นเราทำงานอะไรหรือครอบครัวเราเป็นใคร บางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ว่าเราคือใคร
มันกลายเป็น เราเป็นแค่ธาตุอากาศในโลกโลกนี้แล้วไม่มีไม่รู้จะยืนตรงไหน
เป็นองค์ประกอบของแบบเซลล์ต่างๆที่ประกอบขึ้นมาแล้วเราก็เรียกว่าเป็นตัวเราซึ่งมันก็เป็นความเข้าใจ แบบหนึ่งที่มันช่วยให้เราเข้าใจไงว่านี่คือวู๊ดดี้นี่คือหนูดีแต่อันหนึ่งที่หนูดีชอบนะคะในในฐานะคนที่เป็นครูเราก็แบบมาสายวิทยาศาสตร์เราแบบเราชอบงานวิจัยเรามาสายทางนี้เนี่ยอันหนึ่งที่มันน่าสนใจคือว่าคำถามคือแล้วตัวตนสิ่งนี้ที่เราเรียกอ่ะมันมีอีกโลกหนึ่งไหมที่มันไม่จำเป็นต้องมีตัวตนอ่ะ
วู๊ดดี้เชื่อว่าสี่ปีที่ผ่านมา ทั้งหนูดีและวู๊ดดี้เองก็คงจะผ่านอะไรกันเยอะมาก แต่สิ่งที่เราเจอทั้งคู่ก็คือคำว่าสมาธิ วันนี้ที่เรามานั่งคุยกับหนูดีเนี่ยเราจะมีโฟกัสหรือเราจะมี ประเด็นที่เราอยากจะมุ่งเน้นไปแล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งในครั้งนี้คือการนั่งสมาธิวิธีไหนที่มัน work ดีเพราะว่ามันมีหลากหลายมากบางคนก็เข้าวัดแล้วก็จะมีการอ้างอิงหลักสูตรของหลวงพ่อนู่นนี่นั่น
การทำวิจัยเรื่องสมาธิแบ่งหลากหลายมากเลย เช่นจะมีสายของเอ่อท่านมหาริชีก็จะเป็นเป็นที่เขานั่งสมาธิแล้วก็เรียก transcendental meditation
ครับ
เพื่อนดีหลายคนที่นั่งบอกว่าจะมีความรู้สึกว่าเหมือนลอยได้ อันนั้นก็เป็นสายหนึ่งหลังจากนั้นก็จะมีที่เรียกว่าวิปัสสนา meditation ก็เป็นอีกสายหนึ่งเลย แล้วก็จะแบ่งแยกย่อย เพราะฉะนั้นเวลาฝรั่งศึกษาสมาธิของพุทธเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าไม่มีคำว่า the Buddhist หรือว่า the Buddhist thinking จะมีแบบ a Buddhist คือ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีคิดแบบวู๊ดดี้อันนี้เป็นวิธีคิดของหนูดี อันนี้เป็นเถรวาทอันนี้เป็นหินยานมหายานคือจะแยกเยอะมาก
ครับ
เขาจะไม่กล้าเคลมว่านี่คือพุทธ แต่เขาจะพูดว่างั้นมาพูดกันในสิ่งที่ร่างกายทำแล้วกัน
เอาแบบง่ายๆเลยแบบเบสิกเลยดีกว่า เรานั่งกันยังไงได้บ้างที่ไม่ต้องอิงเรื่องศาสนา
อ่า อธิบายดูอธิบายในแบบหนูดีเนาะถ้าใครนั่งสายท่านอาจารย์โกเอนก้าแล้วอย่าว่าเดี๋ยวอธิบายผิดนะนี่เป็นการตีความของหนูดีคนเดียว
อืม ครับ
ที่ใช้ได้ผลที่ทำเช้าเย็น
ครับ
นะคะคือไม่ว่าหนูดีจะเห็นอะไรสมมติดีนั่งลงปุ๊บหนูดีเห็นอะไรเคยทำให้เสียใจในอดีตรู้แล้วนี่คืออดีตรู้แล้วจบอยู่ในปัจจุบันแล้วสิ่งที่ท่านสอนเยอะมากคือเวทนานะคะถ้าแปลเป็นวิทยาศาสตร์คือ
ครับ
body sensations คือสิ่งที่เกิดขึ้นทางกายเช่นหนูดีสังเกตเมื่อก่อนเนี่ยเวลารู้สึกกลัว จะรู้เลยว่าเรากลัวเช่นไปเมืองนอกคนเดียวบ่อยมากกลัวรู้แล้วว่ากลัวแต่ไม่เคยรู้ว่าความกลัวเกิดตรงไหนของร่างกายไม่เคยรู้เลยรู้แต่ว่าอะไรทำให้กลัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนั่งวิปัสสนารู้ละความกลัวดีมันอยู่แถวเนี้ย
อืม ครับ
คือรู้เลยว่าแถวเนี้ยสั่นหมดเลยอะสั่นแล้วก็หลังจากนั้นมือจะสั่นแล้วก็มือเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูในเรื่องของวิทยาศาสตร์ร่างกายก็คือมันพยายามรวมพลังงานเข้าสู่ศูนย์กลางเพื่อให้เราเตรียมหนีหรือเตรียมวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เขาเรียก extremity คือแบบปลายมือปลายเท้ามันเย็นอยู่ละนะเพราะมันรวมพลังเข้ามาศูนย์กลางแต่เราดูได้พอรู้ได้เนี่ยหรือโกรธเมื่อก่อนพอโกรธเนี่ยจากหนึ่งถึงสิบเนี่ยไปเร็วมากเลยถ้าถึงสิบไม่มีใครห้ามได้ละแต่พอนั่งวิปัสสนาเนี่ยหนึ่งก็เห็นสองก็เห็นสามมันจะหยุดได้ประมาณนี้แล้วมันก็รู้ด้วยนะว่ามันมันอยู่แถวไหนในร่างกายซึ่งตรงนี้ช่วยมากสำหรับหนูดีวิปัสสนามีเท่านี้เลยค่ะตามสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายท่านแล้วก็ที่น่าตกใจมากคือไม่เคยรู้ว่าจิตหนูดีอะพูดมาก
แต่ตัวจริงก็พูดมากนะฮะไม่ไม่ไม่แต่ว่า ผมก็เป็นเราเกิดมาคุยไงไม่มันเสน่ห์ของคุณอยู่ตรงที่คุณพูดมากนี่แหละถ้าคุณพูดน้อยเนี่ยผมไม่มานั่งถ่ายรายการนี้แน่นอนแล้วคุณผู้ชมคงไม่อยากจะดู แต่แต่ในหัวคุณก็จะพูดแบบนี้เยอะๆ
คืออันที่มันฮามากนะคะไปอยู่สิบวันเราจะคิดว่าโหโลกนี้วุ่นวายมากเลยก่อนครับโลกนี้มันวุ่นวายจริงๆเลยเนาะเราต้องไปอยู่สงบสงบ
ครับ
ไม่ให้ใครมาพูดกับเราโอ้สามวันแรกอะเราที่เห็นตัวเองพูดกับตัวเองตลอดเวลาแบบอ๋อที่มันวุ่นวายมันคงเราเนี่ยแหละมันคงไม่ใช่โลกหรอกเราก็ได้เห็นตัวเองทีนี้เขาบอกว่าให้ค้นหาตัวเองเนี่ยคือเป๊ะเลยอะมันเห็นทุกอย่าง
น่าน่าสนใจนะบางคนที่บอกว่าโอ้โหโลกนี้มันยุ่งเหยิงเครียดปวดหัวแต่ปรากฏว่าจริงๆเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงตัวเขาเองที่บ่นตลอดเวลาว่าโอ้โห งานมันเยอะมันแย่มันร้อนมัน
ใช่ คนนู้นเป็นงั้นคนนั้นเป็นงี้
โลกจะแตกโน่นนี่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่บอกว่าโอ้ชีวิตดีมากทำไมชีวิตที่เงียบเพราะว่าจิตของเขาค่อนข้างจะนิ่งเงียบ
สงบได้ง่ายหรือเขาตัด Data เป็นหรือเขาไม่เก็บ storage มันไว้เพราะฉะนั้นไอ้การที่ไปอยู่คนเดียวสิบวันเนี่ยมันเห็นเลยว่าส่วนใหญ่เป็นเราพูดกับตัวเอง
โอ้ คือตอนนี้ถ้าใครฟังเราอยู่เนี่ยบางคนอาจจะงงว่าพูดอะไรกันสองคนนี้นะฮะ
เอาดูแต่กลับมามา
พูดพูดภาษาคนหรือภาษาไทยหน่อยได้ไหมงั้นเอางี้ดีกว่าเพื่อทุกคนเนี่ยเราจะมามองการนั่งสมาธิแบบเป็นสินค้าการนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิสำหรับวู๊ดดี้เนี่ย
มา
ถ้าเปรียบเทียบในยุคสมัยนี้เลยก็เหมือนกับ Airplane Mode เปิดปุ๊บ ไอ้มือถือหรือว่าร่างคุณก็จะไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น มันจะปิดกั้นไม่ให้อะไรไหลเข้ามาในหัวคุณหรือเข้ามาในมือถือง่ายๆและคุณจะได้ทบทวนถ้าเปรียบเทียบกับมือถือรูปที่คุณสะสมไว้
อืม อ๋อ
ข้อความที่คุณมีอยู่อันนี้ในมุมมองวู๊ดดี้นะแล้วคุณก็พิจารณาดูว่าอ๋อคุณมีภาพแบบนั้นคุณเป็นคนอย่างนี้คุณชอบกินเยอะคุณกินน้อยคุณออกกำลังกายเยอะนะคุณพิจารณาตัวเอง แล้วนั่นคิดดูสิว่าถ้ามนุษย์เราเปรียบเสมือนมือถือ แล้วคุณไม่นั่งสมาธิเลยเนี่ย เหมือนกับว่าคุณ ปิด Airplane Mode ตลอดให้ Data มันไหลเข้ามาแล้วไม่เคยจะปิด Switch off
ไม่มีฟิลเตอร์ด้วย
มือ ไม่ไม่มีการกรองแต่แล้วคิดดูว่ามือถือหรือร่างของคุณมันน่าสงสารขนาดไหนวันหนึ่งคุณไม่รู้ตัวมันระเบิดนะ
ใช่ อืมใช่
นี่คือ มุมมองจากเซลล์ที่จะขาย
ซื้อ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 ไหมซื้อทีมงานซื้อไหม
<laughs> สมาธิ ถามทีมงานซื้อไหมเข้าใจไหมเข้าใจนะ
ฟรีด้วยอ่ะ product นี้ฟรีด้วย
ฟรีครับ
ฟรีด้วย
อ่ะตาหนูดีบ้างครับ
หนูดีมองว่าเป็น product ในชีวิตประจำวัน
ครับ
เนาะก็เป็นอะไรที่ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนดีจะขายคอร์สเรียนว่ายน้ำก็ได้เพราะอันนี้อาจารย์ดีเปรียบเทียบมาดีชอบเราจะต้องว่ายน้ำเป็นก่อนที่เราจะต้องว่ายน้ำจริงๆพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะไปเที่ยวทะเลแล้วเรานั่งเรือถ้าเรือมันจะจมเนี่ยเราต้องว่ายน้ำเป็นก่อนพูดง่ายๆเราต้องฝึกและ
อืม
training ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยและไม่มีเหตุร้าย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุร้ายเราจะได้ว่ายน้ำเป็นพูดง่ายๆว่าถ้าเรือจมแล้วเนี่ยไปเรียนว่ายน้ำตอนเรือมันล่มอะยังไงก็จมน้ำตายเราก็จะเห็นคนจำนวนมากอกหักฆ่าตัวตายเพราะไม่เคยได้ฝึกวิธีการรับมือกับอกหักหนูว่ามันเหมือนออกกำลังอะอย่างท่านที่จะออกกำลังให้ได้ผลเตรียมชุดออกกำลังแล้วนาทีที่จะวิ่งออกกำลังไม่ต้องคิดว่าหนนี้จะออกไม่ออกถึงเวลาใส่รองเท้าวิ่งออกจากบ้านไปเลยไม่ต้องคิดอะไรอีก
หนึ่งนาทีในการทำสมาธิแบบง่ายที่สุดเนี่ยเราควรจะทำกันยังไงดีเปิดตา หลับตาคิดอะไรสักหนึ่งนาทีแล้วกันหนูดี
ต้องบอกว่ามันมีหลายวิธีมากวันนี้เป็นวิธีที่หนูดีพบว่า
ครับ
work สำหรับตัวหนูดีถ้าไม่ได้นั่งสมาธิอยู่เนี่ยแหละคือสมาธิ
ครับ ครับ
หนูดีรู้ว่าดีอยู่คุณวู๊ดดี้หนูดีรู้ว่านี่คือสภาพแวดล้อมวันนี้ในเมืองไทยเวลานี้เรารับทราบเรารับทราบอุณหภูมิที่ตกกระทบร่างกายเรารับทราบท่านั่งของเรา มีทีมงานถ่ายอยู่มีแล้วเราก็สามารถรับรู้ได้ว่าขณะนี้เวลาที่เราจะถ่ายทอดคนดูก็จะดูเราอยู่คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรารู้ เท่านี้เลยค่ะแล้วก็พูดก็ไม่ต้องพูดให้ช้ากว่าปกติคิดไม่ต้องคิดให้ช้ากว่าปกติเนี่ยแหละคือเมื่อออกจากสมาธิเราเอามันติดตัวมาด้วยในชีวิตประจำวันนี่คือสำหรับหนูดีนะคะเพราะฉะนั้นวิปัสสนาของดีนาทีนี้มันเกิดขึ้นอยู่ขณะที่ดีคุยกับคุณหนูดี
เอาอย่างนี้ดีกว่าฟังดูอาจจะซับซ้อนสำหรับบางคน หรืออาจจะง่ายสำหรับบางคน เราจะทำสมาธิกันแบบไม่ต้องหลับตาคือนั่งเฉยๆแล้วมองหน้ากันมองทีมงาน
มันแปลกจะไม่ทำแบบนี้
ทำไม่ได้
ไม่ทำเพราะว่าเวลาที่วิปัสสนาใช่ไหมคะเราก็อยู่กับเราเราก็หลับตาเรากลับมาเห็นข้างใน
ครับ ครับ
ว่ามันเกิดอะไรใช่ไหมคะ
อืม
แต่เมื่อลืมตาอย่างเงี้ยคืออย่างที่ท่านอาจารย์โกเอนก้าสอนเมื่อออกไปจากสิบวันใช้ชีวิตปกติขณะทำงานไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเราทำวิปัสสนาอยู่
ครับ
อันนี้คือวิปัสสนาเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลายเป็นคนแปลกแยกในสังคม
อืม อืม หนูดีได้แชร์เรื่องหนึ่งที่ ผมว่าถ้าใครฟังเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขคำถามมีอยู่ว่าหนึ่งใครสำคัญที่สุดสำหรับคุณสองเวลาไหนสำคัญที่สุด และสามเรื่องอะไรสำคัญที่สุด
เวลาเนี้ยคุณวู๊ดดี้สำคัญที่สุดสำหรับหนูดีเพราะคุณวู๊ดดี้อยู่ในปัจจุบันของหนูดี
ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็เวลาปัจจุบันตรงนี้สำคัญที่สุดพอจบรายการนี้หนูดีไปทำอย่างอื่นดีทำอะไรกับใครเช่นดีไปอยู่กับเด็กหนูดีเปลี่ยนละนาทีนั้นเด็กคนนั้นสำคัญที่สุดสำหรับหนูดีเพราะเขาเป็นปัจจุบันเพราะชีวิตเราก็เป็นแค่ปัจจุบันที่มันต่อกันเท่านั้นเอง
แล้วเรามาพูดถึงความรู้สึกตอนนี้หน่อยดีกว่าว่านั่งคุยด้วยกันวันนี้
Oh, I love this.
มันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างณวินาทีนี้ผมก่อนเลยฮะให้วูดดี้ก่อน
ให้ให้
เรารู้สึกว่าเราเชื่อมต่อกันได้นะผมกับคุณสองคน เราเห็นเวลาคุณพูด
อืม
สีหน้าของคุณและอารมณ์ของคุณเนี่ยเรา เราสัมผัสได้เพราะเราได้ยินเสียงของคุณ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สมัยก่อนโดยเฉพาะอย่างตอนที่ถ่ายรายการ ก่อนหน้านี้สมองสี่ปีที่แล้ว เรายังรู้สึกว่าบางทีเราจิตเราหลุดไป
อืม
เราไม่สามารถจะสบตาคุณสองดวงแต่วันที่เราเราสามารถมองเข้าไปในตาคุณ
อ่า
เรารู้สึกว่าเรามีพลังมากและคุณก็สัมผัส พลังนี้ได้เราไม่หลบ
อ่าใช่
เราเผชิญแล้วเราก็
ใช่อยู่ด้วยกัน
รับรับสิ่งนี้อยู่ด้วยกันทั้งคู่ณ
อ่า
ปัจจุบันนี้
อืม
และหนูดีนะ
หนูดีรู้สึกสำหรับหนูดีนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยความรู้สึกมันมาจาก ความยินดีก่อนเพราะว่ารู้ว่ามีเรื่องดีๆหลายเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตคุณวู๊ดดี้ทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องการบวชที่แบบ มันเกิดความรู้สึกว่ายินดีค้างอยู่ในใจก่อนที่เราจะเจอกันวันนี้แล้วพอมาเจอกันในนาทีนี้เวลานี้หนูดีรู้สึกว่าหนูดีได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนใน เครื่องมือที่มันช่วยชีวิตหนูดีแล้วมันก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์สูง อยากให้คนที่ฟังเรามีโอกาสได้สัมผัสในสิ่งที่เราสองคนเนี่ยบังเอิญได้ไปสัมผัสหรือจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญไม่รู้แล้วเราก็แชร์ด้วยความเต็มใจไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการแชร์นี้ได้ประโยชน์แค่ว่าขอให้ชีวิตเขามีโอกาสได้สัมผัสสิ่งที่สวยงามนี้เหมือนที่เราสองคนมีโอกาสเพราะรู้สึกว่าเราได้ทำบุญด้วยกัน <laughs> รู้สึกว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาของการทำบุญก็ก็มันรู้สึกดี
อ่าวูดดี้มีความรู้สึกว่าเรา
อยากจับมือเราเหรอ
เราอยากจับมือคุณ เรารู้สึกว่าเราทำบุญ
อืม
โดยการสร้างวัดสร้างอิฐสร้างปูนมาเยอะมาก
อืม
เราถามว่าเราสามารถทำบุญผ่านทางรายการเราเองได้หรือไม่
ใช
และเราคิดว่าณวินาทีนี้ที่เราอยู่กับคุณตรงนี้เนี่ย
่
เรากำลังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่ เพราะว่าอย่างที่เราศึกษากันมาถ้ารู้แล้วก็แชร์ต่อ
ใช่ อืม ใช่
แล้วถ้าเกิดว่า เขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร
อืม
และแต่อย่างน้อยต้องมีสักคนสองคน ที่เขาได้ พอคุยเรื่องสมาธิเสร็จแล้วมันก็แอบ สงสัยหรือถามเรื่องของโรงเรียนเธอไม่ได้นะครับคนได้ติดตามสื่อแล้วก็คงรู้ว่าหนูดีนั้นมีทั้งโรงเรียนอนุบาลแล้วก็โรงเรียนประถมนะบางเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับเด็กน้อยๆที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนวันนี้คุณจะได้รู้แล้วครับและคุณจะได้เฝ้าระวังมากขึ้น
เวลาที่เราสอนเด็กคนจะถามว่าสอนเบบีให้ป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิดเมื่อเช้านี้เพิ่งจัดรายการวิทยุไป
ครับ
เอ่อ nursery crime ล่วงละเมิดเด็กในวัยเตรียมอนุบาล
หืม
ซึ่งแบบพ่อแม่ถามดีทุกครั้งแล้วสอนลูกวัยเตรียมอนุบาลไม่ให้ถูกล่วงละเมิดสอนยังไงเราไม่อยากให้รู้ว่าโลกใบนี้มีเรื่องเลวร้ายรออยู่เนี่ยค่ะเนี่ยสอนผ่านนิทานอันนี้คือแบบน่ารักมาก
อืม
we can say no
อืม
เอาง่ายๆเลยอย่างเช่นพ่อแม่บอกว่าอวัยวะในร่างกายเด็กอะไรที่ใครข้างนอกจับไม่ได้จับได้แต่แม่พ่อครูคุณหมอ
อืม
แล้วถ้ามีการจับเด็กที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะขอให้เก็บความลับ ความลับอะไรที่เก็บไม่ได้
อืม
เช่นความลับที่เก็บได้อย่างเดียวคือแม่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อ
อืม
แต่ความลับอื่นๆหนูต้องบอกแม่หมดอันนี้สอนให้เด็กปลอดภัยไม่ถูกล่วงละเมิด
อืม อายุเท่าไหร่ครับที่เราต้องเริ่มสอนเด็กแล้ว
ทันทีที่เด็กพูดได้ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าผู้ปกครองไทยฟังได้ไหมแต่นี่จะบอก
อันนี้น่าอันนี้น่าสนใจจังเลย
หนูนี่จะบอกผู้ปกครองว่าอวัยวะเช่นอวัยวะเพศเด็กไม่ต้องไปตั้งชื่อเล่นไม่มีชื่ออื่นนอกจากชื่อที่ใช้จริงๆใช้อะไรบางทีบางทีคำที่เป็นสัตว์ไปเลยเช่นตุ๊กตาปลาดาวไม่ต้องตั้งเรียกอย่างที่มันเป็นเพราะถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเด็กจะบอกเลยว่ามันเกิดเหตุตรงนี้ของหนู
บางคนใช้จิมมี่จิมมี่ อืม คำอะไรที่
คำจริงๆเลยค่ะ
จู
จิ๋ม
แค่นั้นเลย
อย่าตกใจนะนี่เป็นโรคครูอนุบาลนะ
<laughs> ไม่ ไม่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 เราเข้าใจหนูดีพูดคำว่าจิ๋มไม่ผิดพูดคำว่าจูได้ไหม
อย่าตกใจโอเค ไม่ผิด ได้ จู
โอเค ไม่เป็นไร
นั่นแหละแต่ว่าใช้คำเห็นไหมว่ามันมีความอึดอัดเวลาที่เราใช้คำพวกนี้หนูดีทำสอนหลานตัวเอง
แล้ว เออ ครับ
สอนเลยว่าอันนี้เรียกจิ๋มอันนี้เรียกจูสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเด็กก็จะเดินไปชี้ผู้ใหญ่เพราะเด็กเพิ่งเรียนอ่ะ
จิ๋ม
คนนี้มีจูคนนี้มีจิ๋ม
เออ
แล้วเราก็จะอายแต่เนี่ยคือการสร้างความปลอดภัยให้เด็กเพราะเขาตื่นเต้นที่เขาเรียนรู้เมื่อเช้านี้จากรายการของคุณปูเป้ประเด็นนี้เลยค่ะสอนเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบยังไงให้ปลอดภัยจากการโดนล่วงละเมิดในวัยอนุบาล
ครับ ดี อืม
ผู้ฟังโทรเข้ามาเป็นคุณผู้ชายคุณวู๊ดดี้โทรเข้ามาบอกว่าผมโดนล่วงละเมิดตอนอายุเจ็ดขวบ แล้วผมไม่เคยบอกใครจนนาทีนี้ที่โทรเข้ามาเพราะอะไรล่วงละเมิดอย่างนี้เลยค่ะเดินเข้าไปปัสสาวะในห้องน้ำชายพ่อแม่ไปห้างลูกเข้าไปปัสสาวะเองเจ็ดขวบถูกไหมคะ
ครับ
ผู้ชายเรียกเข้าไปในห้องน้ำเขาวิ่งตามเข้าไปผู้ชายเปิดให้ดูแล้วมาจับของเขาแล้วเขาก็ ตกใจว่าคืออะไรวิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เล่าให้พ่อแม่ฟังจนวันนี้มีลูกชายอายุสี่ขวบโทรเข้ามาที่รายการเราเพื่อจะบอกคุณผู้ฟังอื่นๆว่าใช่ครับมันเป็นเรื่องจริงเพราะเด็กจะไม่กล้าพูด
โรงเรียนนี้มีหลายสิ่งนะฮะที่บอกเลยว่า ผมก็ถามเธอว่ามีเพื่ออะไรอย่างเช่นเห็ดครับเธอพาผมไปเก็บเห็ด แต่ระหว่างที่เดินไปเก็บเห็ดเราได้เห็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นก็คือเรื่องของการนอนกลางวันของเด็กมัน work ไหมถ้าเกิดเราได้นอน
work มากงานวิจัยในฮาร์วาร์ดเยอะมากเรื่อง nap มันมีหนังสืออันหนึ่ง Take a Nap Change Your Life แล้วแบบเขาไปทำแบบงานวิจัยใน NASA ให้พนักงานหลับตอนบ่ายแล้วพบว่าถ้าได้หลับตอนบ่ายประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
ครับ
productivity หลังจากนั้นเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ซึ่งมันเจ๋งมากอะที่แบบองค์กรในเลเวลนั้นนะให้หลับก็เลยแบบเออไอการนอนกลางวันจริงๆมันดีกับสมองเพียงแต่กฎหมายกำหนดแค่อนุบาล อันนี้ต้องขอฆ่าเชื้อมือนิดเดียวนะคะเพราะว่าเห็ดมัน
ได้เลยครับ
มันแพ้เก็บไว้ให้ทีมงานเยอะแยะเลยอยากให้เขาได้เก็บกันเองด้วย
ทำไมถึงชอบเห็ด
เพราะเห็ดเวลาปลูกเนี่ยไร้สารแต่พอเข้าในตลาดมันจะมีปนเปื้อนฟอร์มาลิน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบอยากแล้วก็มีปลูกผักอยู่ข้างหลังโรงเรียนให้เบบีที่การเก็บง่ายมากเลยบีบตรงคออย่างนี้บีบตรงคอนะแล้วก็จับคอขวดบีบบีบนิดนึงแล้วก็บิดบิดมันจะหลุดออกมาทั้งอันเลยอย่างนี้นี่แหละ
ลองดู
เก็บแล้วให้เอากลับบ้าน
บีบตรง บีบตรงคอ
ใช่ ใช่นั่นเนี่ยค่ะก็จะมีอันใหญ่อันเล็กเยอะแยะเลย
เย่ ข้อดีของเห็ดคือ
โปรตีนเยอะมากไฟเบอร์เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเยอะคือไม่ไม่เยอะเท่าเนื้อสัตว์อยู่แล้วแต่เด็กหนูดีจะบอกว่าวันนี้เด็กหนูดีกินมังสวิรัติคือกินทุกวันพฤหัสก็วันนี้คือหมี่ซั่วเพราะฉะนั้นก็จะมาจากเห็ดในโรงเรียนเนี่ยแหละ
โรงเรียนหนูดีนี่เป็นโรงเรียนที่มีหลักการมีแนวคิดที่ชัดมากครับ และพูดถึงการเข้าใจมนุษย์แล้วผมว่าผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่น่าจะบรรลุ ในทางที่เธอศึกษา ขอบคุณหนูดีนะครับวนิษา เรซที่มานั่งคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งเรื่องสมาธิ เชื่อว่าเราคงจะได้มีโอกาสคุยกับเธออีกหลายครั้งเข้าไปติดตามกด subscribe หน้า YouTube ของเธอด้วยนะครับผู้ชายคนนี้ที่ผมจะได้คุยด้วยต่อ